มื้อนี้มาเบิ่งร้าน20บาทเด้อพี่น้อง ร้านฟิสิกส์20บาทอยู่เสิงสางครับ สินค้าเริ่มต้นราคา10บาทขึ้นนะครับ มีหลากหลายครับ สินค้า20บาท พลาสติก ทิชชู่ บางท่านก็สนใจขาย เปิดร้าน20บาท แล้วก็แนะนำนะครับ สินค้าจะมีหลากหลาย อันนี้พวกสินค้าลิขสิทธิ์นะครับ สินค้าลิขสิทธิ์ของแท้ พวก เครื่องมือช่างต่างๆครับ มีโซนเครื่องครัวไม้แขวนผ้า ไม้แขวนผ้าเป็นสินค้าที่จะขายดีครับ ต้องเอาไว้เยอะ ไหนที่จะสนใจที่จะเปิดร้าน20ครับ ช่วงนี้20บาทจะหายากเพราะราคามันจะปรับขึ้นเยอะเลย ราคามันแพงขึ้นนะครับ นี่พวกเครื่องครัวต่างๆ พวกกระปุกต่างๆก็ขายดีนะครับพวกนี้